งานนี้เรียกได้ว่าไปกันใหญ่อีกแล้วคุณผู้ชม เมื่อทางด้านของพี่แอนทองประสมนะคะโพสต์คลิปกับหลิงหลิงควองในร้านโอมากาเสะโดยก็ถูกโซเชียลเขมรนะคะ บิดเบือนกล่าวหาว่าล้อเลียนนะคะแก๊สพิษ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะคุณผู้ชม โดยต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านฝั่งของกัมพูชาเนี่ยก็มีเรื่องราวกล่าวหาไทยแบบ fake news ได้แทบจะทุกวัน ก่อนหน้านี้ก็มี fake news นะคะ กล่าวหาว่าไทยเนี่ยใช้อาวุธเคมีนะคะ ทั้งที่ไม่จริงเลย วงการบันเทิงไทยเองก็ถูกโซเชียลเขมรเอาภาพไปโพสต์บิดเบือนต่างๆอยู่ตลอดคุณผู้ชม เรียกว่าหาเรื่องหาราวนะคะ มาพาดพิงกับคนไทย ทั้งที่ไม่เกี่ยวอะไรเลยจริงๆ เพราะก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าขณะนี้คุณผู้ชมคะเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยก็เกิดข้อพิพาทกันขึ้นนะคะ ระหว่างทหารไทยกับกัมพูชา มีการปะทะกันเกิดขึ้นที่เขตชายแดนและก็นี่แหละเลยนะคะ คุณผู้ชมเป็นสาเหตุทำให้ทางด้านฝั่งของกัมพูชา มีการออกมาตีแผ่ข่าวสารนะคะ ที่ fake news แทบจะทุกวันนะคะ ในช่วงนี้อย่างล่าสุดนะคะ ทางด้านของพี่แอนเนี่ยก็โดนเอาคลิปนะคะ ไปแชร์บิดเบือนเช่นกัน หลังจากที่พี่แอนทองประสมนะคะโพสต์คลิปไปกินอาหารที่ร้านโอมากาเสะนะคะ กับนางเอกรุ่นน้องอย่างหลิงหลิงควอง และคุณดิวปิ่นกมลนะคะ ผู้บริหารช่องสามและก็นะคะมีการถ่ายคลิปนี่แหละคุณผู้ชม ขณะควันนะคะที่ประกอบอาหารพวยพุ่งนะคะ เต็มไปหมดจนถึงกับแซวกันว่ามากินซูชินะคะ หรือพิธีไล่ผีพร้อมทั้งนะคะ พี่แอนเนี่ยทำท่าสลบนะคะซบหลิงหลิงเลยนั่นคุณผู้ชมตามคลิปนะคะ ที่เราขึ้นกันมานี้เลย แต่ปรากฏว่านะคะโซเชียลเขมรนะคะนำคลิปไปแชร์หาว่าเป็นการล้อเลียนนะคะ เรื่องแก๊สพิษดราม่าใส่ต่างๆนานานะคะ แถมมีอินฟูเขมรคุณผู้ชมนำคลิปของพี่แอนทองประสมนะคะ ไปโจมตีว่าคนดังของไทยนะคะล้อเล่นในการทำคลิปแกล้งทำเป็นตายเพราะว่าแก๊สจากซูชิด้วยคุณผู้ชม โดยนะคะอินฟูชาวเขมรคนนี้ก็มีการคุณผู้ชมขาอ่านข่าวนะคะ ลงในช่องทางโซเชียลนี่แหละ พร้อมกับเขียนข้อความนะคะ ใต้คลิปดังกล่าวนี้แปลเป็นภาษาไทยค่ะ ที่บอกว่านักแสดงไทยนะคะ และแท็กหาไปที่ทางด้านพี่แอนค่ะหลิงหลิงควองนะคะ แล้วก็คุณดิวปิ่นกมลพร้อมกับข้อความนะคะที่บอกว่าคนดังในที่สาธารณะของประเทศไทย เธอล้อเลียนนะคะ การทำวิดีโอที่แซงทำเป็นตายนะคะ เพราะว่าแก๊สจากอาหารซูชิ เธอล้อเลียนก๊าซพิษนะคะ ที่ทหารไทยใช้กับคนคอมโบพฤติกรรมนี้ไม่สุภาพจนคุณหัวเราะเหมือนเป็นเรื่องตลกสำหรับคุณนะคะ เมื่อคนป่วยเพราะก๊าซพิษ ตายเพราะก๊าซพิษเมื่อไทย ทหารใช้อาวุธเคมีนะคะ และสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อชีวิตของชาวคอมเบียน พฤติกรรมนี้น่าละอายและน่าละอายคุณผู้ชม ซึ่งนี่ก็คือจากทางด้านของอินฟูคนดังฝั่งเขมรนะคะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ ภายหลังจากเห็นคลิปนะคะ การเข้าไปรับประทานอาหารของพี่แอนทองประสมนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งก็ท่ามกลางชาวเน็ตไทยนะคะ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะคะ โดยบางก็มีการบอกแหละคุณผู้ชมว่าเกิดเป็นคนเขมรนะคะ แม่งต้องหลอนทุกอย่างจริงๆ คงดูหนังมากนะคะ ทั้งมโน ทั้งแต่งบทภาพยนตร์ห่านนะคะ แต่ที่แปลกคือคนทั้งโลกที่เชื่อว่าจริง เป็นกำลังใจให้คนที่รักชาติค่ะบางก็บอกต่อนะคะว่าคุณแอนเนี่ยนะไปล้อเลียน สมกับเป็นประเทศ call center นะคะ และก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะ จากชาวเน็ตไทยคุณผู้ชมที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ซึ่งนะคะคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าตอนนี้ฝั่งทางด้านของเขมรเองนะคะ มีการ fake news ขึ้นมาอย่างมากมาย เราเองคนไทยด้วยกันก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมกันด้วย เพราะว่าคลิปดังกล่าวนี้ของพี่แอนทองประสมคือไม่มีอะไรเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ